ครับ Seaman Life วันนี้นะครับ จะมาสอนผูกเงื่อนที่จะใช้กับเชือก mooring rope นะครับ เวลาที่เราจะผูกในการ ส่งเชือกในการเทียบเรือนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 เงื่อนนะครับ จะมีเงื่อนไหนบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เงื่อนแรกเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่า นี่นะฮะ เนี่ยคือ อายของเชือกใหญ่นะ แล้วก็มันจะมีเชือกนำมา เชือกนำเนี้ยเราจะเอาไว้ ใช้ให้กับคนที่อยู่บนท่าเนี่ยเขาดึงเอามาคล้องฮุก เพื่อจะได้ว่าไม่เกิดอันตรายในการที่เวลาเขาจะปลดเชือกแล้วเวลา ทางเรือเริ่มเก็บเชือกมันจะได้ไม่หนีบมือเขานะฮะ ซึ่งลำไหนที่ไม่มีแนะนำให้มีนะเชือกเนี้ยให้มีโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เงื่อนแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับสอดขึ้นมา สอดมาอย่างนี้ นี่ เราทำอย่างนี้นะ เอาเส้นบน <coughs> เส้นปลายมาทับบนนี่ อ้อมนะครับ อ้อมมาจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็ ค่อมเลยนะค่อม นี่นะ ค่อมเส้นนี้นะนี่ค่อม เข้ามา แล้วดึงเลย นี่ แค่นี้เอง นี่ มันจะนั่นแล้วมัน จะเป็นแบบนี้ เวลาที่ทาง คนบนท่าเขาปลดมันก็จะปลดง่ายนะฮะเขาก็จะปลดแค่นี้เองปึ๊บเลย เห็นไหมไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับนี่ก็คือเงื่อนที่1นะครับ โอเคทุกคนต่อไปก็เป็นเงื่อนที่2นะครับ ดูนะฮะนี่ เงื่อนเส้นนี้นี่เราต้องไว้เชือกอย่างนี้นะนี่ปลายเชือกจะอยู่ตรงนี้นี่ ปลายเชือกจะอยู่ซ้ายมือเรานะ เราก็เอาลอดเลย เนี่ยลอดนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะ ลอดเสร็จปุ๊บ เราจะเอาเชือกเส้นขวามือเราเนี่ยเส้นขวามือเราเนี่ย เส้นขวามือเราเนี่ย สอดเข้าไปสอดพอสอดเสร็จปุ๊บ เราเอาเนี่ย ปลายเชือกซ้ายดึงนะดึงแล้วมันจะเข้าล็อกเห็นไหม นี่พอเข้าล็อกสิ่งนี้เสร็จปุ๊บ เราเอาเชือก เนี้ยอ้อมบนนะ ขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวนี้นะ แล้วก็เอา ลอดตรงนี้ แล้วเราก็ ดึงเอาเชือกขวานี่ดึงเลย ดึงเลยฟึบนี่ จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม จะเป็นแนวนี้ เวลาปลดทางท่าเขาก็จะปลดง่ายเขาก็จะดึงแค่นี้เอง หลุดแล้วเห็นไหม โอเคนะ หลุดแล้วเห็นไหมเดียวเอง โอเคต่อไปเป็นเงื่อนที่3นะครับ เรามาดูกันเนี่ยมาถึงเราเอาปลายเชือกก่อนเลยนะ คล้องนี่ คล้องกลับมา นี่นะมาทับบนเหมือนเดิม คราวนี้เราเอาเข้าเกลียวเลย ปึ๊บนี่เห็นไหมพันมา1เกลียว พันมา2เกลียว ทีนี้เราลูดเลยครับ นี่แค่นี้เอง ไม่หลุด มันเพราะมันขัดเองแล้วมันจะไม่หลุดแล้ว นี่นะเป็นแบบนี้ เวลาแก้ ก็จะแก้ง่ายก็ดึงนี่มาก็ หลุดแล้ว โอเคนะ ต่อไปเป็นเงื่อนที่4นะครับเงื่อนที่4ดูนะคราวนี้ผมจะเอาค่อมบน อยู่นี่นะ ปลายเชือกค่อมบน ค่อมบนแล้วมาออกทางขวามือแล้วนะนี่อย่างนี้ แล้วก็จะ กลับเข้าไป กลับเข้าไปใช่ไหมแล้วคราวนี้ มากลับเข้าไปดูนะนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เขาก็ปลายเชือกมาลอดนี่ลอดกลับมา ให้มันขัดกัน จะเป็นอย่างนี้ ให้ดู แต่ถ้าไม่มั่นใจรอบเดียวไม่มั่นใจเราทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ ลงไปนี่อย่างนี้เอานิ้วนี้เกี่ยวไว้ลงไป ให้มันขึ้นมา เนี่ยอย่างนี้โอเค เห็นไหม ไม่หลุดแล้ว เนี่ยในการส่งเชือกดิ่งเนี่ยให้เราผูกกับเชือก mooring rope แบบนี้นะครับ สี่เงื่อนง่ายๆโอเคต่อไปก็จะเป็นการปลดนะครับ เวลาปลดก็นี่เลย เหมือนเดิมถอดมาเลยฮะง่ายปุ๊บเนี่ยลอดมาเลย เรียบร้อย โอเคนะครับจบแล้วนะครับสำหรับสี่เงื่อนนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสี่เงื่อนที่ผมได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆคนเรือมือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกะลาสีเด็กบอยหรือ คนที่อาจจะใช้เงื่อนพวกนี้ไปในการทำงานอื่นๆหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Seaman Life ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย